มีอยู่บบบ่อนวางเอ้าพักนะไว้ปลูกดูขึ้นใจโอเคไปเลอกผมด้วยเป็นังไรมีบ่อนวางอยู่ว่ะฮึบฮึบโอ้โอ้ได้เสวยอดยืดโอ้สะดุ้อะไรคนน่อยเนาะเออโอ้ฮุพบลูกฮุบบ่ได้บอกพอได้เนี่ยสุดไปเองเพื่อน ดุขนาดไหนน่อยนเดีโอ้เออสาวขี้นหนองน้ำลุก้มืออน้าสจะขนมใหายใหม่เด้อเอาเปิดเงานะเนาะเปิดพ,พามาตอนนี้มาพบมาเจอกันส่วงแรงๆเพีองเนาะขำเมินขำเมือนีอนน่โอ้ตัว อากาศพี่น้องเย็นมือน,นีาเนาะมีภุมิการเย็นๆโอ้มาทถวนี้มาลุลุดนเลยล่ะสวัสบบดีน้องไก่ทองสวัสดีสบบด <laughs> กำลังเห็ดกำลังยำเขาไอ้มาบอปากบ่ได้พี่น้องเป็นคาขำเขาอยู่สวัสดีน้นบบนองมุกสบ,บายดีลูกละโอ้ลูกลูกหลานผลลายเีพี่น้องคนห้องใต้เองโอ้กลางเพนเนาะ ผูกแม่มาจอบอยู่เย็ดมันเย็ดมันเย็ดมันแห้งหลายไปดองไอ้เขาไปบกข้างในอีกก่อนเหมือนจะซื้อนายพักมาไปดองเน,นาะพักมาให้เผันปูไว้อยู่นานใหม่หรือว่านานเก่าก็ว่ากันไปดองเนาะโอ้โหผงผ่ปนปล่อยเลยวัสดีน้องคุ้ยต้มน้ำยังเลย ต้น้ำเผ็ดยังสิควมูป่สิควมมูควมูน่อยป่ะอนีปล่อยแล้วพี่น้อยมันหูแลยปล่อยเลยบันอกมาประมาณจุดจริงอ่ะอ้ยน้อยเอ้ยน้อยมามันหนาวพีไฟละ ตอกแล้วเรียบร้อยไปตรงนั้นอ๋อตัวตอกแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วตัวสำเร็จสิสิมันหายล่ะเดี๋ยวไปจับมาไล่เด้อไอ้กูดูด่ดเลยตัวใระเครื่องเงียบไปเลยว้ายตัวแฮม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 ออกมาลูกออกมามันแฮมปุ๊บหมูก็จะพิงไฟเลย โอ้ทางพอ่อไปเฮ็ดเพียงนะโอ้เห็ดเพียงนะเแ็เเดขันไดเออขันไดขึ้นตัวนี้เนาะโอ้ตนาะมันบอกพ่อป่ะเป็นเหลี่ยมมันบอกสะดวกเนาะเห็ดแบบเ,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 เวียกยังบ่แล้วเนาะ เพดสวนเวทสวนอีกอันหนึ่งเวียกแล้วกูเวียกเพศสวนจับมือได้แล้วคอยเหตุไปแม่ก็สบายบ่เนี้ยอ้า <c oughs> วะวังตกเตอร์ระวังตกระวังตกแ <c oughs> ป้นนิปแป้นนิป อ,าาออกมาออกมาสิปลูกได้อีบอยู่ในนะยังเหลืออยู่ยัข้างอ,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 อยู่บ่สวนฮยังมีอยู่บ่บอนวางอเอา้าพักนะไว้ปลูกปปโ,โอเคไปหลอกมด้วยเป็นังไงมีบรร่อนวางอยู่บ่ไปไปเบิ่งไปบม๋มมอ ผมมีครับมีอันแสนนี่ต่อไม้เนาะต่อไม้โอ้เป็นคุดบัลล่ะท่านี้ก็บท่านี้ก็ะคูดบว์ว่างเป็นยังไงบนนีิก็บโบว่างอีกท่านิก็บโบว่าเต็มมะกือเลยพี่น้องเไยปลูวันใหม่เนาะกระปูวันลุ่มเลยเขาอย่ากบอกผีตัวนี้เด้ไปแต่แส็บแหงเลยทีน่ะเลือหมักเดียวหนึ่ง มีหมากเดียวมันกำลังเป็นดอกนี่แซ่บได้กี่เมื่อนอกไก่ทองกัดตุ๋ยกัดตุ๋ยโกรธโก้น้ำธาตะเฮ็ดบ่อโซนอยู่หลุมกันธาตุเฮส์บอไปไปเบินน่งโซนเหรอปะเป็นอะไรด,ไดนินมันเป็นอะไรดนินมันแข็งบ่บู๊กัน อันก่อนบักกกกใหม่เโอ้ขุดยังบ่ได้ได้เนี่ยมีมีจกบ่เยี่ยยยยเยยายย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 ยายนยอยยยัยยยยมยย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 สียยยอก่อนยยยกยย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 ียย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 ยกยย Yeah, chia <laughs> uhm. còn lại phụ năm đồng con này bộ khóm mắc cài chốt đấy lục bộ khóm không nhà ma nhà ma gì nhà ma gì vậy thử chốt nhà ma nhà ma thử đấy nhà ma phi chào bạn nhà ma phi chào nhà ma phi

เอาตัวตัวน้อยเอาก่อนซับซับตัวตัวน้อยก็ได้ลูกบอตัวใหญ่ตัวใหญ่ไว้จกเอาเออซับอันนี้ออกก่อนมาก็ห้องแองแองๆองเออดีตัวเล็น้อยอืมมันขาดวอยู่เนาะ จกน,น้อยๆนะเขาคักแบบนี้แหละจกใหญ่มันบอกเขาจกใหญ่น้ำเงิเอ๊มันก็ไ้หลึกไปเดยเนี่ยยั่ของมุ่งรอบาดของผ้าเอ้าแม่พอได้ลิฟต์เข้าไปนั่น

ยัย้อยยังห้องเพลงหัห้องเพลงให้ฟังเนี่ยไหมห้องดูห้องห้องห่อผเขิร้องลองลองลองเพลง กองไว้เออกองไว้จูดตอ,อยังล้าอยู่หรอไตโตยังใหญ่เโเอ้าส่พลังคืนเต่าไว้กันล่ะบ่นแรกเอ้าสอยกันต่อ นายครูมาแล้วพอดวนกินอ้แลนมาทางน้องพรผนแลนมาเนาะบอก จะไปไปบ่อหนาปุ้ยถ้าเนี้ยไปน้องไก่ทองน้องพรสแหละน้องนางบ่เดี๋ยวจะาบัไปเป็นยังเจ้าคือบัวไปอาบ่วแมนเขาเฮียนอไปเฮียนเพิ่มซื้อไปเฮียนเป็นหนังสือไปเฮียนบ่ด่าก็อะไร โอ้สะดุอะรีคนน้อยเนาะเออโอ้คลบลูกคลุบไ่ได้บอกพม่ได้เนี่ยไปเองเพิ่นดุขนาดนี้น้อยเลยอ้เออสาวขี้น้องน้ำลูกโอ้มื่อหนาซื้อขนมให้ใหม่เด้ะกดตัดเมื่อนี่ซื้อขนมให้กินดิเมื่อเจ้านี่กินนมแล้ว เมื่อนี้นมหมดออื่นขนมเออสารลุบกบางอย่างกเพิ่นก็เป็นเวียดนคือชาวนางเมื่อน่ะ ok. น้องนางเพิ่นบสบายดีเพิ่นสั่งสบายดีแม่มือขุดกบเมื่อนี้อย่างมาบอกอย่างไรโอ้จักคว่สบายดีแม่ บอตะบอกสำเร็จพ er ี um. uh. ่น bon? ้องเล้วม okay. ั Or, ้ามีดินเพรพอมฮึฮึอืมอืมอึฮึกบกพริกบอหน่อยเออปลูกต้นแหงมทีเป็นอยู่บ้าน่ออกอยู่บ้านเป็นเฉยบ่เฉยเออเป็นเฉยเริ่มออกดอกแล้วตอนมัน ตอนเหมันงากิกมันออกติปีบอ่อนชื้นกินตลอดเลยเมื่อนนบ่ได,ได้ไปขวเขียดนนบ่มืม่อนนีานเมื่อไนได้กบกับหนูพนังเลยอ้าวจะจะ,ะมากินหนูน้ำพนลืมกรปิงร้อยขาปิงบอยกินข้ามเลมา หลดบทหลดตาขาดไฟขาดบริมาสักโต๊้ละไปลุดละโอ้เก่ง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 สมเซยสมเซยนี่นึ่เรื่องหน่อย คนน yup. ้อยได้เรื่องแล้วนี่นี่นี่ป้ายไปไปเลยปุ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหเหตุได้นะตรงขนุมไปไปไปก่อนเอาหัวยิ่งเอาเอาเฮียยิกว in ่านี Fine. ่เอาแล้วระบบอบเอ้าแล้วนี้เอ้าเอ้า ไปก่อน,นไปก่อน,นเอาเอาไปไหว้กองก่อนโอเค okay. มีในผักบุงพี่น้องบ้านเราซื้อมานะผักบุงผักกาดกรอบผักกาดผักกาดติ้นนี้แล้วก็ผักกาดผักสลัดกันผักกาดเนาะผักสลัดผักกาดดอกยบน้วยปลูก

เออบอกบอกก็เห็ดเองพี่นอ้นองนี่กล,ออลกอ้อนง,อง,งน,งงอน,งอนี่บันี้เอ้าไก่สิแล้วแหลบันบดดอนนี่ก็ะยาโอ้ยังบริไดซับตัวนึกเลยฮึบโวระวังไงถ่วนเด้อไงไงกดขี่ถังเฮ้ยนี่บันตัวนี้บัน โอ้ล็อกอีกพ่อเลยลูกบอลล็อกไปยัเไ่เงีย่เลยเฮ้ยเฮยเฮ้นเฮ้ลเฮ้นเฮ้เฮ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ่ยเฮ้บเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเ้ น,นี่ตัวนี่ไปน,น,นออือหนูครับอออมือหนจะคุดมือเสียหนาาปบ้านนี่แล้วเรียบร้อยเป็นห้องน้อเอ้ามีอะงนี่เอามาขี่หินมาใส่เว้ยพอแล้วไปไปกลับบ้านกลับบ้านมือหน่าคุดมัน เมื่อยังปลูกไปดังไรเน่แตะไปเลยแตะกปเลยมือเอื่นมื่อนามื่อนาขุดไม่เอว่าเฮืองผนแอมแเราหลุดลอยเนาะมื่อนี่แอมแล้วแป้ะมาตัดเบิ้งมาเบิ้งซานก่อนมาเบิ้งขึ้นมาเบิ้งเฮืองซานถึงกัดเป็นยังไงใส่เห็ดแล้วหลุดลอยเนาะโอ้คักแล้วบใบงามแล้วบานใบ งามแล้วงามแล้วใส่ผ้ากระจาดโอ้ออกมาทางนอกน้ำมาเนี่ยใส่ผ้ากระจาดมาทางนั้นน้ำโอ้เป็นห้องขักแล้วโอ้ทางนี้กำลังป้อนเข่าคนน้อยอยู่เนาะ <c oughs> กำลังกินข้าวทางนี้เออสบายดีคนน้อยวาย,วายกินขาวว้าวะพอไปใช้พ่อไปนะเราเป็นใครอ๋อดาอสบาย <c oughs> ปคนหน่อยไปใช่ใช่แม่ปวดเตะกต่อแล้ว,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 วอยู่ใจไม่ยัง้งไม่ยัง้งไอหมาหม่ย้อนแห้งดุหม่ย้อนแห้งเป็นเป็ดไข่ทำไมมันเป็นไข่ไเน,เน,นเาะเพ้อท่านี้เป็นซานไปดังเลยโอ้ยยังบริตตัดอันนี้เนาะส่วนใหม่ยังบริตตัดส่วนใหม่ส,สาตาร์ตเตอรต,ตอด์ดังเลย่ะถือว่าสําเร็จเสร็จสิ้นไปดังเนาะ สำนีกากคือว่าสำเร็จชิดสิ้นแล้วพี่น้องไอ้ปูงามแล้วเหรอเนาะอ๋อพี่น้นนองน่นาก็ถือวา่าภารกิจเ,เห็ดอันเพิ่นเห็ดเฮือนซานนี่ก็ถือว่าแล้วอลไรสำนีเนาะเพิ่นเห็ดนั้นเพิเกยออกไปอันต่อเฮือนเฮือนออกไปอีกนหน่อยต่อต่อกระทืว้วแล้วแล้วเลือดตัดไม่เหลือหน้อยหนึ่งเนาะสั่งแอม มาดีต่อไปก็เป็นเคื่อนน้องไก่ท้องเพื่น้องเนาะทางซ้ายมันก็มาประสานต่ออ่ะโอเคพี่น้องก็มีแต่สิขาไปหาน้องลิดากัญญาเพิ่นอ่าเพิ่นเฮ็ดหนังสือว่าฉันชะเนาะไปเบิ่งทางครูเพิ่นสอนก่อนบ้าน้องก็ยังไม่เคยเห็นเพิ่นสอนเนาะเห็นแต่มือนะ้องน่ะจดสื่อซื่อๆพี่น,อน้องเลยอ่ะโอเคพี่น้องพอ่พอพอกันอีพีินาสละอีพินี่ขอกล่าวคําว่าสบายดีพี่น้องสบายดี